เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
มาอีกหนึ่งเรื่องช่วงนี้คอลเซ็นเตอร์หนักมากๆ คือพี่หนุ่มก็เคยโดนไปแล้วนะ หนุ่มกรรชัย ล่าสุดเป็นเมย์พิชญ์นาฏอ่ะได้โทรหานักแสดงใช่ไหมเดี๋ยวฉันแสดงให้ดู ก็โทรเข้ามาค่ะปะทะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เลยโดนเมย์พิชญ์นาฏปั่นไปเลยหนึ่งดอกนะคะ
อืม
แฟนๆเนี่ยกดไลค์กันรัวๆเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เห็นถึงฤทธิ์เดชของแม่นานแล้วอะไรอย่างนี้นะ
อืม
คุณเมย์พิชญ์นาฏนะคะ บอกเลยว่าจิตไม่แข็งก็ต้องแพ้ไปค่ะ ล่าสุดโพสต์เป็นคลิปขณะที่เบอร์มิจฉาชีพเนี่ยโทรเข้ามานะคะ ใน หน้ารถของเธอนี่แหละหน้าจอรถของเธอนะคะ ใช้มุกเก่าๆเรื่องของพัสดุตกค้าง อันนี้เนี่ยเตือนเลยนะหลายคนโดนนะคะ เมย์ก็เลยเล่นไปตามน้ำค่ะ กดเข้าไปคุยคุยกับ call center เป็นตุเป็นตะนะคะ แต่เหมือนว่าคุณเมย์จะจิตแข็ง เพราะว่าคุยกับ call center ไอ้มิจฉาชีพเนี่ยมิจฉาชีพยอมแพ้นะคะทำได้แค่ทิ้งท้ายก็คือเหมือนสู้ไม่ไหวอะก็ด่าด่าทิ้งท้าย ซึ่งเราก็ไม่ได้เจ็บอยู่แล้ว คุณเมย์แคปชั่นคลิปนี้บอกว่าอุตส่าห์ดีใจได้เจอกับเขาบ้าง
อืม
มิจฉาชีพไม่เป็นมิตรเลยปรอคำสุดท้ายเขาพูดว่าอะไรนะคะ ฟังไม่ชัดไม่เนียนไปเรียนมาใหม่แก๊งคอลเซ็นเตอร์
เออ
เตือนทุกคนเลยนะ มันจะมีหลายหลายแบบแต่อย่างแบบคุณเมย์เนี่ยก็คือเขาจะโทรมา
อืม อืม
อย่างโทรมา คุณแล้วเขาจะรู้ชื่อจริงเรามันยังไงไม่รู้นะคุณฝันคุณรุจิราใช่ไหม
เออ เออ
คุณส่งของผิดกฎหมายไปต่างประเทศเป็นพาสปอร์ตนะ
เออ
เป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้โดนกักอยู่นะ คุณต้องเสียค่าปรับนู่นนี่นั่น
เออ
เช็คซิเลขบัตรประชาชนคุณเลขอะไร
เออ
แล้วพอไอ้คนอย่างเราอะ
บางคนตกใจไงก็บอกหมดเลย
คิดว่าตอบ ใช่พอไปบอกเลขบัตรประชาชนนะคุณผู้ชม
เออ
ทีนี้แหละ มันจะทำอย่างอื่นเยอะแยะ ใครมีบัตรเครดิต ใครมีนู่นนี่นั่น มันก็จะหลอกขอเลขหลัง ATM เนี่ยห้ามให้ใครเลยนะ
อืม
ไอ้เลข 3-4 ตัวข้างหลังอ่ะคุณผู้ชมสำคัญมากๆเลยนะคะ รวมถึงเลขข้างหน้าอีกนะ ก็ต้องระวังกันนะ โดยเฉพาะเรื่องอื่นๆด้วย ถ้าช่วงนี้เนี่ยเอาง่ายๆ แกล้งด่ากลับไปก่อน
เออ
สมมติเป็นความจริงก็ไม่เป็นไรค่อยขอโทษ
เออ
เนาะดีกว่าโดนหลอกแบบนี้
ใช่นะครับต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยบางคนนะมีแบบส่งแบบ SMS มาเนาะ คุณได้ยอดวงเงินเท่านี้เท่านี้เธอเคยเจอไหมฉันเคยเจอนะ
ตลกเนาะ
เออ
เป็นอะไรนะ เป็นกระทรวงพาณิชย์ของ Shopee Lazada อะไรก่อน
เออ เออนะ
งงมากเป็นกระทรวงพาณิชย์แล้วล่าสุดนะคะ
เออ ต้องระวังให้ดีนะครับมิจฉาชีพเยอะนะครับช่วงนี้นะครับอ่ะ
ค่ะ